สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชัชฎาภรณ์ จันทร์สุวรรณ วันนี้จะมาพูดเรื่องการปฏิวัติระบบ K ในจีน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด การปฏิวัติซินไฮค่ะ การปฏิวัติซินไฮเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ ตุลา คริสตศักราช หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นผลมาจากการจัดการกับขบวนการคุ้มครองทางรถไฟที่ผิด การปฏิวัติสิ้นสุดลงด้วยการสละราชสมบัติของจักรพรรดิผู่อี้ จักรพรรดิองค์สุดท้ายเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งเก้าหนึ่งสอง อันเป็นจุดสิ้นสุดของจักรพรรดิจีนอายุกว่า สองพัน ปี และจุดเริ่มต้นของการปกครองแบบสาธารณรัฐของจีนค่ะ ปัจจัยหลักของการปฏิวัตินะคะ หนึ่ง ความเสื่อมโทรมของรัฐชิ่ง และความไม่สามารถปฏิรูปและนำพาจีนไปสู่ความทันสมัยเพื่อเผชิญหน้าท้าทายกับต่างชาติได้ค่ะ สอง เพื่อย้อนความเสื่อมโทรมภายใน สาม ความไม่พอใจของชาวจีนฮั่นซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ต่อชนกลุ่มน้อยของแมนจูที่เป็นชนชั้นปกครอง กลุ่มต่อต้านชิงใต้ดินหลายกลุ่มและด้วยการสนับสนุนจากนักปฏิวัติจีนพลัดถิ่นได้พยายามโค่นล้มราชวงศ์ชิง สงครามกลางเมืองระยะสั้นที่เกิดขึ้นตามมา ยุติลงด้วยการประนีประนอมทางการเมืองระหว่างหยวนชื่อไข่ผู้มีอิทธิพลทางทหารในสมัยปลายราชวงศ์ชิง และซุนยัตเซ็นผู้นำถงเหมิงอวี่ หลังจากราชสำนักจีนโอนอำนาจไปยังสาธารณรัฐที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นค่ะ การปฏิวัติครั้งแรกนะคะ เหล่าชนชั้นปกครองต้าชิ่งรู้สึกว่าการจะรักษาระบบการเมืองให้คงสภาพเดิมต่อไปนั้นเป็นเรื่องยาก จึงประกาศรัฐธรรมนูญชั่วคราวในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าศูนย์แปด ในปีเดียวกันฮ่องเต้กวงสวีตี้และพระนางซูสีไทเฮาสิ้นพระชนม์ ภายใต้สถานการณ์ทางการเมืองอันวุ่นวาย ก็ได้สถาปนาฮ่องเต้น้อยผู่อี้ขึ้นครองราชย์วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน คริสตศักราช หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ดอกเตอร์ซุนและหวงชิ่งนำมวลชนลุกฮือขึ้นก่อการปฏิวัติที่เมืองกวางโจว ปฏิวัติการครั้งนั้นล้มเหลว มีผู้ก่อการเสียชีวิตจำนวนมาก ต่อมามีการนำร่างผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบสอง คนไปฝังไว้ที่เนินหวงฮั่วในประวัติศาสตร์เรียกว่า เจ็ดสิบสอง วีรบุรุษเนินหวงฮั่ว เดือนพฤษภาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่งหนึ่ง ราชสำนักชิ่งได้ขายสิทธิอำนาจการเดินรถไฟให้กับชาติมหาอำนาจ ทำให้ราชวงศ์ถูกตราหน้าว่าเป็นทรราชยอมขายชาติ ยังให้เหตุผลเกิดความไม่พอใจขึ้นในหมู่ชาวจีนผู้รักชาติ นำไปสู่การเคลื่อนไหวต่อต้านขึ้นในสี่มณฑลคือ หูหนาน หูเป่ย เสฉวน และกวางตุ้ง ราชสำนักชิ่งจึงนำกองทัพเข้าปราบปรามทันที ก่อตั้งสาธารณรัฐจีนนะคะ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม คริสต์ศักราช หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ดอกเตอร์ซุนรับตำแหน่งประธานาธิบดีชั่วคราว ณ ณ นครหนานหนานจิง หลี่หยวนหงเป็นรองประธานาธิบดี ควบตำแหน่งผู้บัญชาการทหารมณฑลหูเป่ย ตั้งกองบัญชาการที่เมืองอู่ช่าง พร้อมกำหนดให้วันที่ หนึ่ง มกราคม เป็นวันขึ้นปีใหม่ตามระบบสุริยคติ แทนระบบจันทรคติซึ่งใช้มาอย่างยาวนานตามปฏิทินเดิม นับเป็นการเริ่มต้นยุทธศาสตร์รัฐตามกฎหมายภายใต้สถานการณ์อึมครึม วันที่ ยี่สิบหก มกราคม คริสต์ศักราช หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ขุนศึกต้วนฉีรุ่น คนสนิทของหยวนซื่อข่าย รวบรวมรายชื่อคณะบุคคลจำนวน สี่สิบเจ็ด คน ยื่นฎีกาให้ฮ่องเต้สละราชสมบัติเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยสันติ ภายใต้สถานการณ์ทางการเมืองที่ยังไม่นิ่ง หยวนซือข่ายยังไม่ให้การยอมรับรัฐบาลหนานจิง อีกทั้งชาติมหาอำนาจหลายชาติก็ไม่ยอมรับเช่นกัน จักรพรรดิผู่อี้ทรงสละราชสมบัติ ราชวงศ์ชิงล่มสลาย ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ คริสต์ศักราช หนึ่งเก้าหนึ่งสอง หยงวีไทเฮา พระราชมารดาเลี้ยงในฮ่องเต้เสวียนถง ประกาศสละราชสมบัติของฮ่องเต้อย่างเป็นทางการ แต่มีเงื่อนไขขอให้พำนักอยู่ต่อไปพระราชวังกู่จง และมีบรรดาศักดิ์นำหน้าเช่นเดิม เท่ากับว่าการปกครอง สองร้อยหกสิบแปด ปีของราชวงศ์ชิงได้จบสิ้นลง ภายหลังจากฮ่องเต้สละราชสมบัติหนึ่งวัน ดอกเตอร์ซุนขอลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีชั่วคราว และยินยอมให้หยวนซือข่ายรับตำแหน่งตามความต้องการ แต่มีข้อแม้ว่าต้องรับตำแหน่งที่นครหนานจิง ในระหว่างนี้ ดอกเตอร์ซุนดารักษาในตำแหน่งไปก่อน หยวนซือข่ายมีตำแหน่งสั่งให้แม่ทัพเฉาคุนนำทหารกุมกำลังก่อการจลาจลในปักกิ่ง เพื่ออ้างสถานการณ์จำเป็น ไม่อาจปลีกตัวไปรับตำแหน่งที่หนานจิงได้ วันที่ สิบ มีนาคม คริสต์ศักราช หนึ่งเก้าหนึ่งสอง หยวนซือข่ายประกาศตนเป็นประธานาธิบดี โดยไม่ยอมรับตำแหน่งที่หนานจิง ความตึงเครียดระหว่างภาคเหนือและภาคใต้จึงปะทุขึ้น สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ